ครับมาดูเครื่องอัดก้อนเห็ดกันนะครับ ที่ว่า เจ้าของเขาเคยบอกว่าใช้งานได้ปกติ ครับมันอยู่ที่เขาเคยมือแล้ว บางทีมันก็ อาจจะ ฝืนๆใช้ไปอะไร หลุดตรงไหนก็ค่อยใส่เข้าไป แต่พอมาถึงมือช่างแล้วจะขายส่งต่อ มันไม่ได้ครับ พื้นก็ผุหมดเลยครับนี่ครับ พื้นกระบอกผมก็เปลี่ยนม้วนเหล็กมาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ครับ นะครับ พื้น ไอ้ ถังใส่ขี้เลื่อยครับ ส่วนมากเครื่องแปะกระบอกครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ถังใส่ขี้เลื่อยชอบผุ ครับผม นี่แหละครับ อย่าเห็นแต่ว่าเขาขายถูก ตอนอยู่กับเขาเขาใช้ได้เขาเคยมือครับ พอมาอยู่กับเราเนี่ยอย่างน็อตพวกนี้ เอาน็อตกิโลใส่มาเราก็ต้องมาเปลี่ยนเกลียวก็ไม่ดีก็ต้องตัด ทำใหม่ทำเกลียวใหม่ ครับผม ก็ระวังกันด้วยนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูก พอมาถึงกับเราถ้าเกิดเจอคนเป็นช่างก็ยังชั่วครับถ้าเกิดเจอคนไม่ใช่ช่างไม่รู้อะไรเลยนี่ ผมบอกเลยครับว่า ยุ่ง ครับไม่ใช่ง่าย ครับผม ครับก็ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีกันทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการ เดี๋ยววันนี้ก็จะ เอาถังใส่ขี้เลื่อยขึ้นก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับเขาไปรื้อทำมาถอดไม่เป็นก็ไปเจาะข้าง ครับ เดี๋ยวผมปิดเหล็กให้หมดเลยนะครับ ให้มันเหมือนของเดิมเลยนะครับ ครับจริงๆแล้วเอาออกไม่ยากครับ แต่เขาเอาออกกันไม่เป็น ก็ได้ไปเจาะ ครับผม ครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ